วันนี้เจอคุณยายนั่งทานข้าวอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เราจะเข้าไปสวัสดีคุณยายหน่อยนะครับ เชิญตามมาเลย คุณยายทานข้าวอะไรไหม คุณยาย คุณยาย ทานข้าวอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมจะช่วยทำบุญให้คุณยาย 20 บาทนะครับ <laughs> สวยสวย ครับ คุณยายกำลังทานข้าวอยู่นะครับ ซึ่งน่าจะไม่ทราบว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะ แต่น่าสงสารนะครับ เดี๋ยวผม Boonchot 8 บุญโชติ บุญสลารัตพงศ์ จะช่วยทำบุญให้คุณยาย 20 บาท ถึงแม้เงินจะน้อย แต่ว่ามันก็เป็นความสุขทางจิตใจของมนุษย์คนหนึ่งครับ ที่จะช่วยคนที่ลำบาก อยู่ในสภาวะอะไรต่างๆ ครับ คุณยายครับ รับเงินไปได้ <laughs> ครับ ขอบคุณนะครับคุณยาย ขอให้ไปซื้ออะไรทานให้มีความสุขนะครับ